โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในเกม House of Slendrina นะครับ จากที่ไม่ได้เล่นเกมผีมานานนะครับ วันนี้มาหลอนกันเลยทีเดียว โอเคครับ เฮ้ย กลัว medium เอา medium พอนะครับ Difficulty and medium น่ากลัวว่ะ I need to ฟาไฟเจออะไรวะ What the fuck อุ้ยโคตรน่ากลัวครับ ไอเฮสเป็ด ไงต่อ เปิดนี่เหรอ เปิดไม่ได้ ความมันครับ เร่งเสียงเต็มเลย โอ้ย นี่อะไรอะ แม่งเอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาแค่นี้พอ โอ้ย เสียวโว้ย ก้มหน้าเขาไว้ครับ ลงทุนปิดไฟเล่นเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โหย ไม่มีอะไร โอ้โหย ไม่โผล่มาเรื่อยๆเลยวะ กระดาษมีไหม มีแค่สองอันน่ะ มีกุญแจ มึงอย่าหันหน้าไปข้างหลังดิ นี่รูปอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย นี่กูรู้นะมึงว่าใครวาด อุ้ย แล้วใครสร้างเกมนี้วะ กูอยากรู้ กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่มีเข็มบอกด้วย อุ้ย รอดตลอดเลยเว้ย เฮ้ย โอ้พระเจ้า โอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ถ้าผมตายนี่ผมปิดคลิปเลยนะ เพราะผมกลัว วิ่งไม่ได้เหรอวะ หมอบในตู้ก็ไม่ได้ เวรแล้วไง กลัวมากเลย โคตรกลัว อุ้ย ไม่กิน โอ้ย โอ้ย น่ากลัว กลัวโคตรเลยอะ โอเคครับ ลงล่างนะครับ ไม่กลัวหรอกครับ ไม่กลัวหรอกครับ โอเค มาร้องเพลงกันครับ ไก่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  เสียงอะไรวะ เสียงอะไร อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย โหโคตรสวยเลยเนาะ ยังสวย มีดาว มี คนกับเด็ก นะครับ อันนี้ลูกผี นี่ก็ผี อันนี้ ผมจะเป็นต้นไม้ดำทมิฬยักษ์เลย นี่เด็ก แล้วก็ผี อุ้ย ชานี้ กูปิดคลิปเลยดีกว่าไหม ไม่มีผี กูขนลุกไปทั้งตัว เฮ้ย เฮ้ย